ถ้าสมมุติไม่มวนไม่จอยเสียงกี๊ดไม่ดังจะไม่หยุดสามสองเปรื่ยเอะๆวัดวัดสวัดสาเัดสาวัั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 

Let's go. Okay. <laughs> okay. <laughs> <laughs> <laughs>